เชิญเชิญครับเจอทุกคนเลยครับเจอทุกคนเลยครับ
อ่าคุณครูมุกตาร์
เอาเรียนเชิญครับ
อ่าว่าที่อิหมัมครับเชิญครับ
ถือถาดครับแจกถาดคนละใบ
บังดาวุฒครับมาครับ บังดาวุฒครับ
ถือถาดคนละใบเอา
โอเคครับนำทีมครับ
ใครอัดวิดีโอได้อัดเลยครับไม่เป็นไร
บังชากิดครับ
ตัดตัด
ชุดนี้หาดูได้ที่นี่ที่เดียวครับ
ไม่มีนะครับมีวันนี้วันเดียวครับแล้วก็พรุ่งนี้ไม่มีนะครับปีหน้าก็อาจจะไม่มีนะครับ
และไม่มีการซ้อมใดๆทั้งสิ้นร้องสดครับ
บอกมันเบียดเข้ามาหน่อย
ขอเพลงอะไรครับ
ชื่อชื่อเพลงนะครับ
เอาเพลงอะไรเพลงอะไรถามก่อนว่าเพลงอะไร
อ่าครับนี่ผู้ชมครับมา
นี่
จับจับมือนะครับ
คุณชาคิดครับ คุณแก้ว
เอา
ขึ้นมาเลยครับบังดา
เอาสัมสัมสัมภาษณ์มาก่อนครับชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลงนี้
เอ้
ยังไม่รู้ครับ
มด
เอาตั้งชื่อเลยครับตั้งชื่อสดเลย
ใครล้างถาดไหม เอาใครล้างถาดไหม
อ่าเป็นเพลงมาร์คโรงเรียนนะครับอ่า
รับบานายาดัตจัลลิวาจาลัน
เริ่มด้วยกับมาร์คโรงเรียนเพลงมาร์คโรงเรียนนะครับ
ใจรักโรงเรียนครับร้องเพลง รับบานารับบานาซึ่งเป็นเพลงที่เราร้องกันทุกเช้าตอนเข้าแถวนะครับเป็นดุอา
ครับผม
ดุอาในยามเช้า
เป็นเวลายามเช้านะครับ
ครบยังครับครบยัง
สองเพลงสองเพลง พร้อมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ้าวพร้อมครับเชิญครับให้สลามนิดนึงครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ซอฟมุสตะกิม
صف مستقيم هبة دعاء الصباح ابدأ. ربنا يا ذا التجلي والجل
يا ربي اللطف يا ربنا وهب لنا الصالح من عمر ومن والطف بنا في كل حال. ربنا ثبت على الحق القلوب وامنع الأسوأ النوائب. ربنا اللهم جنبنا ذنوب وارنا الحكمة في كل فعال. ربنا ما قد مددنا من يدينا ترجى رحمة للوالدين فتقبل واقض عنا كل دين. ربنا وحسن رزق الحلال. ربنا اللهم وسع رزقنا وأقم من خيرنا حكامنا. ربنا واحفظ بنا أوطاننا واخرج الأوطان في الكمال.
นะขอเสียงตบมือหน่อยครับ เป็นชุดที่ไม่เคยอายใครครับ เป็นชุดที่ไม่เคยอายใครครับผมทำอะไรผมผมทำได้ครับ อ่าต่อไปขอเป็นเพลงอะไรดีครับ ใครล้างถาดเป็นเพลงที่นักเรียนชอบ ซึ่งเป็นเพลงที่โรงครัวเขาแต่งขึ้นมาเองนะครับ
อ่า
เป็นเพลงแนวอะคูสติก
ขอท่าประกอบนะครับ
นะครับ
บอลชกี้ครับผมขอท่ามีท่าประกอบไหมครับ อ่า
อ่ามีภาพประกอบด้วยเอาแล้ว
ดูครับ ดูนะครับ
เอาแล้วมีภาพประกอบด้วย
อ่า
โลโลครับเดี๋ยวใครไม่ใครไม่มีท่านะครับเดี๋ยวเราเราคุยกันหลังไมค์นะครับครับ
ใครล้างถาดไม่ค่อยสะอาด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 ใครล้างถาดไม่ค่อย
ดังๆครับดังๆ
ใครล้างถาดไม่ค่อยสะอาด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 ต้องโดนเอาไป เอาไปล้างใหม่ ใครล้างถาดไม่ค่อยสะอาดต้องโดนเอาไป เอาไปล้างใหม่ ให้ล้างถาดไม่ค่อยสะอาดต้องโดนเอาไป เอาไปล้างใหม่ ใครล้างถาดไม่ค่อยสะอาดต้องโดนเอาไป เอาไปล้างใหม่ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ ล้างถาดไม่สะอาดเพิ่งเช็ดมาหมาดมาเสียจนเงาแวบเมื่อโดนเข้าไป พี่เลี้ยงมันตะโกนประเดี๋ยวมึงจะโดนเอาถาดไปล้างใหม่ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ ล้างถาดไม่สะอาดเพิ่งเช็ดมาหมาดมาเสียจนเงาแวบพอโดนเข้าไป
โอ้ยยัง มาเลย ยังไม่ เอาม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 า
พี่เลี้ยงมันตะโกนแต่เดี๋ยวมันจะโดนเอาถาดไปล้างใหม่
โอ้ยดีมากสะอาดสะอาดอ่ะ เอาถาดไปล้างใหม่
ใครล้างถาดไม่ค่อย
ยังมันอยู่อยู่โอ้ยดูดูดู
สะอาดต้องโดนเอาไป
ขาดยังไงเนี่ย ขาดมาเป็นเดือน
เอาไป
ยังติดอยู่ติดอยู่ไปล้างใหม่ล้างใหม่เลย
ล้างใหม่ ใคร ล้างถา
ล้างแล้วใช่เปล่า
ดไม่ค่อยสะอาดต้องโดนเอาไป
เหลือไปแอบล้างถาดอย่างเดียว
เอาไปล้างใหม่ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
ไม่ล้างแล้วอะครับ
ล้างถาดไม่สะอา
เฮ้ย
ดเพิ่งเช็ดมาหมาดมา
เช็ดไปเมื่อกี้เนี่ย
ดจนเงาแวบพอเดินเข้าไป
โอ้ยเอาไปล้างใหม่
พี่เลี้ยงมันตะโก
ทำไง ก็
นเดี๋ยว มันจะโดนเอาถาดไปล้างไหม
เอามา
เอาอีกแล้ว
เป็นไม่ได้
ว่า ล้างถาดไม่สะอาดเพิ่งเช็ดมามันมาเสียจนเงาแหวงพอเดินเข้าไป เลี้ยงมันตะโกน
ตะโกนว่าไง
เดี๋ยวมันจะโดนเอาถาด
ไปล้างใหม่
พอเลิกล้างถาดไม่ค่อยสะอาดจึงโดนเอาไป เอาไปล้างใหม่ ใครล้างถาดไม่ค่อยสะอาดลงโดนเอาไป เอาไปล้างใหม่ อ่า จบแล้วครับ เอาอีกเพลงนึงไหมครับขออีกเพลงนึงไหม อีกเพลงหนึ่งครับ ขออีกเพลงหนึ่งเขาขอเราอีกเพลงหนึ่งเอาไงดี เอาไงดีขอเป็นเพลงของ
อันตโน
คุณมุกตาอันตโนรุลลอฮ์ที่นักเรียนเคยร้องกันจำได้ไหมครับอันตโนรุลลอฮ์ต้นฉบับอยู่นี่ครับอันตโนรุลลอฮ์มหัดเซนสอง อ่า ลองฟังดู ฟังต้นฉบับเลยครับลองฟังต้นฉบับดู วันนี้เสียงหล่อประจำโรงเรียนครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا علاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان هي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاني والصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
بالحب
بقلبي حب خير رسل ربي من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله أيها
المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
อ่าขอเสียงตบมือดังๆให้กับ
อ่าตบมือนะครับขอเสียงตบมือครับ
شباب مطعم นะ
อ่าครับ อาบาจะคิดพูดแล้วนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โชว์ตัวนิดนึงครับ
อ่าขอให้ให้ให้
เอาละครับ
นะครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือทุก ที่มันดังกึกก้องไปทั่ว โรงเรียนมัสยิดสุดีนะครับผมอาจจะดูแบบสเปซสปะไปด้วยแต่แต่ว่าก็ อยากจะมอบความสุขให้กับน้องๆและก็ ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ นะครับก็นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายสำหรับค่ายปีนี้นะครับที่จะมอบให้กับน้องๆนะครับโดยอินชาอัลลอฮ์ครับผมขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ประทาน ตอฟีกและฮิดายะห์ให้กับน้องๆและก็บรรดาอาจารย์ ผู้ปกครองทุกท่านนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กคนนี้ชื่ออะไรหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้มาจากไหน
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
อันฮัมดุลิลละ อ่ะอยากฟังไหมครับว่าบังเขามาจากไหนครับ อยากฟังอ่ะและตรงตัวเลยครับ
ครับผม
วันทยาวุฒินะครับวันทยาครับ
เอ้ย ผมก็ชื่อ ชากิรผลเงาะนะครับผม บ้านอยู่กรุงเทพครับ
โอ้โหไม่เชื่อครับไม่เชื่อ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ทำอาชีพเลี้ยงไก่ครับ ข้อไก่อยู่ติดกับพารากอนกำแพงพารากอนครับ
อ่า บ้านบ้านอยู่ไหนครับอ่ะ
บ้านผมอยู่จังหวัดกระบี่ครับผม สีเข้มๆพูดลิ้นไม่ค่อยจะอยู่กับที่อย่างนี้ครับผม
สีเข้ม พี่น้องครับพี่น้องเคยฟังแต่สำเนียงกระบี่ของเด็กๆสำเนียงใต้ภูเก็ตสำเนียงกระบี่ของผู้ใหญ่อยากลองฟังไหมครับเป็นยังไง อ่าความรู้สึกครับมาค่ายนี้เป็นยังไงอยู่ค่ายนี้ผมดูแลค่ายนี้มาเป็นยังไงบ้างครับ สำเนียงกระบี่ครับ
ก็ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ สำหรับผม เป็นโลกสุดทองเป็นโลกคนสุดทอง ซึ่งไม่มีน้องสาวหรือน้องชาย แต่เมื่อผมมาได้มาโย และก็ได้มาดูแลน้องๆผมก็พอจะรู้ว่าการที่มีน้อง สาวหรือว่ามีน้องชายนั้น มันเป็นยังไง สิ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดียิ่งสำหรับผมและก็เพื่อนๆของผมทุกๆคน ถึง ตัวกับผมจะเป็นคนพูดแรงพูดเสียงกระแทกแต่ บางครั้งหัวใจของผมก็อ่อนไหวเหมือนกับมนุษย์ทุกๆคน
มาชาอัลลอฮ์ เป็นทองหยอดที่หวานจับใจเลยเหรอเนี่ย อีกนิดนึงนิดนึง
ฉะนั้นน้องๆทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ถึงน้องทุกคนอาจจะไม่ใช่น้องที่คานตามหลังบังมา แต่ความรักของบังได้ให้กับน้องๆทุกคน
น้ำตาซึมนะครับ จากใจจากพี่เลี้ยงคนนี้จริง
ครับ สั้นๆนวลๆรักน้องทุกคนครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บอกครับผมขนลุกเลยครับ จากใจจริงจริงๆอ่ะช่วงนี้เราพักทำการ ละหมาดอัสรีครับอ่ะเด็กๆน้องๆทุกคนครับ เตรียมตัวออกมาละหมาดเลย เราต้องขอเชิญ คุณครู